เมื่อความงามนำพาซึ่งความตาย เขากับม้าต้นคู่ใจจึงต้องฟันฝ่าอันตรายรอบด้าน เหาะเหินเดินอากาศไปเมืองยักษ์และลงไปถึงถ้ำบาดาลเพื่อดั้นด้นตามหาเธอ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ตามมารับชมกันได้กับเรื่องโสวัตกุมารครับ ณอาณาจักรอันไกลโพ้นมีผู้ครองนครผู้ยิ่งใหญ่นามว่า พระเจ้าพรหมทัตกษัตริย์แห่งเมืองพรหมกุฏมีมเหสีชื่อนางสุมนทาเทวีคราวหนึ่ง พระนางทรงสุบินอัศจรรย์ หลังจากนั้นไม่นานก็ทรงครรภ์และประสูติพระโอรสที่มีบุญญาธิการมากขณะที่กำลังทรงครรภ์อยู่นั้น นางม้าตัวหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่ใต้ปรางปราสาทก็ตั้งท้องและตกลูกเป็นม้าตัวผู้ขาวผ่อง รูปร่างงดงามสีกายขาวอย่างกระสำลี พระเจ้าพรหมทัตทรงตั้งนามพระโอรสว่าโสวัตกุมาร โหรทำนายว่าภายหน้าพระกุมารจะมีชายาถึงสี่องค์ ครั้นโสวัตกุมารเจริญวัยขึ้นพระบิดาก็สร้างปราสาทให้ประทับและตั้งเป็นฝ่ายหน้า มีนางฟ้าองค์หนึ่งจุติจากสวรรค์ลงมาเกิดในดอกบัวใกล้อาสมของพระฤาษี ดอกบัวนั้นมีขนาดใหญ่ผิดกว่าดอกบัวทั้งหลายพระฤาษีได้พบกุมารีในดอกบัว จึงนำมาเลี้ยงไว้เป็นธิดา ให้นามตามชาติกำเนิดว่า ประทุมวดีนางมีกลิ่นกายหอมดังเกสรบัวหลวง และมีรูปโฉมงดงามยิ่ง อยู่มาจนมีอายุย่างเข้ารุ่นสาววันหนึ่ง นางเก็บดอกไม้มาร้อยกรองเป็นพวงมาลัยอธิษฐานว่าถ้าใครเป็นคู่ครองของนางขอให้พวงมาลัยนี้ไปคล้องมือผู้นั้นไว้ เสี่ยงแล้วนางก็ลอยมาลัยลงในลำธารใกล้อาสม ด้วยบุพเพสันนิวาสพวงมาลัยของนางปทุมวดีลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปจนถึงเมืองพรหมกุฏเป็นเวลาเดียวกับที่โสวัตกุมารลงสงสนานพวงมาลัยก็ลอยเข้าสวมพระกรไว้ พระกุมารรู้สึกสงสัยยิ่งนักจึงให้โหรทำนายโหรทูลว่าหากพระองค์เสด็จไปทางทิศตะวันออกจะได้เจ้าของมาลัยเป็นคู่ครองโสวัตกุมารจึงไปทูลพระบิดาพระมารดาเพื่อขอประพาสป่าทั้งสองพระองค์ก็เอ่ยปากทัดทานแต่โสวัตกุมารยืนการที่จะไปในที่สุด ก็ต้องยอมให้เสด็จไปตามพระทัยปรารถนาโสวัตกุมารสั่งเสนาให้จัดเตรียมม้าต้นคู่บารมี ให้พร้อมสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ ครั้นเสด็จประทับม้าก็โผนทะยานขึ้นบนอากาศพาโสวัตกุมารเหาะไปทางทิศตะวันออกจนบรรลุถึงอาสมพระฤาษีผู้เป็นบิดาของนางปทุมวดีขณะนั้นพระฤาษีไม่อยู่โสวัตกุมารพบนางกำลังไกวชิงช้าขับลำนำรำพันถึงพวงมาลัยที่เสี่ยงไปกับสายน้ำทั้งสองได้พูดจาฝากรักกันด้วยความเสน่หา เมื่อพระฤาษีกลับมาแล้วโสวัตกุมารขออยู่ศึกษาวิชาที่อาสมนั้นด้วยต่อมา พระฤาษีจัดการอภิเษกให้ทั้งสองอยู่ครองคู่กันเวลาล่วงไปจนนางปทุมวดีตั้งครรภ์ได้สามเดือนรวมเวลาตั้งแต่โสวัตกุมารออกจากเมืองมาได้สิบเดือน เจ้าม้าต้นจึงทูลเดือนให้พาพระชายากลับไปยังบ้านเมืองโสวัตกุมารผัดผ่อนขออยู่ปรนนิบัติสนองคุณพระฤาษีสักระยะหนึ่งม้าต้นท่องเที่ยวไปตามบ้านเมืองต่างๆโดยลำพัง จนไปถึงกรุงชนบทของท้าวจิตราสูร ม้าต้นเหาะข้ามเมืองทำให้พญาปักเจ้าเมืองโกรธมากฉวยกระบองเหาะตามไปและเกิดการต่อสู้กันท้าวจิตราสูรถูกม้าทำร้ายบาดเจ็บจึงร้องเรียกให้เสนายักษ์ช่วยกันล้อมจับม้าไว้ได้แล้วนำไปขังไว้ในกรงเหล็ก วันหนึ่งโสวัตกุมารกับนางประทุมวดีพากันเที่ยวไปในป่า แสวงหาผลไม้มาถวายพระฤาษี พรานป่าผู้หนึ่งเที่ยวล่าสัตว์ได้เห็นรูปโฉมของนางประทุมวดีก็ใคร่จะได้ไปถวายพระราชาของตนจึงใช้ธนูพิษลอบยิงโสวัตกุมารสิ้นพระชน แล้วบังคับนางประทุมวดีให้เดินทางไปกับตน เวลาล่วงไปสิบห้าวันนางประทุมวดีแซงทำอุบายลวงให้พรานป่าวางใจแล้วใช้มีดฟันพรานป่าถึงแก่ความตายนางเดินทางไปจนถึงฝั่งแม่น้ำกว้างใหญ่พอดีมีนายสำเภาแล่นเรือผ่านมาพบเข้าก็ประสงค์ที่จะได้นางเป็นภรรยา จึงบังคับให้ลงเรือไปด้วย นางอ้อนวอนว่าขณะนี้นางกำลังมีครรภ์แก่จึงขอให้นายสำเภาปราณีต่อเมื่อคลอดแล้วจึงจะอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยานางใช้อุบายเลี้ยงข้าวปลาสุราบานจนนายสำเภาและบริวารต่างเมาไม้หลับไปสิ้นแล้วนางก็ขนข้าวปลาอาหารและเสื้อผ้าใส่เรือเล็กลอบหนีไปในคืนนั้นฝ่ายพระฤาษีคอยโสวัตกุมารกับนางประทุมวดีอยู่จนค่ำเห็นผิดสังเกตคิดว่าคงจะมีเหตุร้ายอย่างใดอย่างหนึ่งจึงออกติดตามหาพบโสวัตกุมารสิ้นพระชนอยู่เพียงลำพังพระฤาษีชุบโสวัตกุมารให้ฟื้นขึ้น สอบถามได้ความแล้วก็ให้รีบติดตามนางไป โสวัตกุมารเดินทางไปจนถึงฝั่งน้ำแห่งหนึ่ง พบนางเงือกสาวถูกทำร้ายจนเสียชีวิต จึงใช้น้ำมันวิเศษที่พระฤาษีให้มาทาไปที่ร่าง นางเงือกก็กลับฟื้นขึ้น โสวัตกุมารได้นางเงือกเป็นชายา และวอนให้นางช่วยพาไปส่งยังฝั่งตรงข้าม นางเงือกทูลว่าฝั่งตรงข้ามเป็นเมืองยักษ์ที่ดุร้ายมาก แม้แต่ม้าตัวหนึ่งเหาะผ่านยังถูกจับขังไว้ในกรงเหล็ก โสวัตกุมารได้ทรงทราบข่าวม้าที่หายไปก็ดีพระทัย ครั้นนางเงือกพาไปส่งถึงที่หมาย แล้วก็ซ่อนพระองค์อยู่ในพุ่มไม้ใกล้สระน้ำ กล่าวถึงนางสุภลักษณ์ธิดาของท้าวจิตราสูร วันนั้น นางกับเหล่าสาวใช้พากันไปเล่นน้ำที่สระใกล้พุ่มไม้ ซึ่งโสวัตกุมารแอบซ่อนอยู่ นางศรีวรดี พี่เลี้ยงของนางสุภลักษณ์เล่นซ่อนหากับเหล่าสาวใช้ บังเอิญนางหลบเข้าไปซ่อนในพุ่มไม้ โสวัตกุมารพบเข้า จึงเกี้ยวพานจนได้นางเป็นชายา ก่อนที่นางศรีวรดีจะกลับได้นัดแนะว่า เพลาค่ำคืนนี้จะลอบเข้าไปหา ถึงเวลาที่นัดหมาย โสวัตกุมารก็ใช้มนต์สะกดทหารที่เฝ้ายาม แล้วลอบเข้าไปเชยชมนางศรีวรดี จากนั้นโสวัตกุมารก็ถามถึงห้องบรรทมของพระธิดาสุภลักษณ์ และลอบเข้าไปหาจนได้นางเป็นชายาอีก โสวัตกุมารอยู่ในตำหนักกับนางสุภลักษณ์โดยไม่มีผู้ใดร่วงรู้ นอกจากพี่เลี้ยงศรีวรดี วันหนึ่ง จิตรีกุมารน้องชายของนางสุภลักษณ์ไปเยี่ยมพระพี่นาง แล้วกลับมาทูลท้าวจิตราสูรว่า นางสุภลักษณ์ประชวรไม่สามารถขึ้นมาเฝ้าพระบิดาได้ ท้าวจิตราสูรจึงคิดจะไปเยี่ยมบุตรสาว โสวัตกุมารอยู่กับนางสุภลักษณ์ระยะหนึ่ง ก็ทำอุบายจนได้ม้าคืน แล้วลานางเพื่อออกตามหานางประทุมวดี ขณะที่ขี่ม้าเหาะขึ้นบนอากาศนั้น ม้าก็ร้องเยาะเย้ยพวกยักษ์ว่า ลูกเขยจะไปแล้ว ยังมัวนอนอยู่ ไม่ลุกมาดูหน้าลูกเขยบ้างเลย ท้าวจิตราสูรได้ยินเช่นนั้น ก็ออกติดตาม ได้รบกัน แต่ไม่สามารถจับตัวโสวัตกุมารได้ ครานั้น นางสุภลักษณ์จะเดินทางไปด้วย แต่โสวัตกุมารไม่ยอม ขอให้นางรออยู่ก่อน แล้วจะกลับมารับภายหลัง นางไม่ละความตั้งใจจึงออกเดินเท้าตามไป โสวัตกุมารก็ใจแข็งไม่ยอมลงมารับ นางสุภลักษณ์เดินป่าไปถึงแม่น้ำแห่งหนึ่งจึงว่ายข้าม ขณะนั้นนางกำลังตั้งครรภ์อ่อนๆ ครั้นถึงกลางแม่น้ำก็อ่อนแรงใกล้จะจมน้ำ บังเอิญนางประทุมวดีซึ่งพายเรือเล็กหนีนายสำเภาผ่านมาพบเข้าช่วยเหลือไว้ทันท่วงที หลังจากพูดคุยจึงทราบว่าทั้งคู่ ต่างกำลังตามหาโสวัตกุมารเหมือนกัน นางประทุมวดีกับนางสุภลักษณ์พากันเดินป่าต่อไป อยู่มานางปทุมวดีประสูติโอรสก่อน หลังจากนั้นไม่กี่วันนางก็ถูกงูเห่ากัด นางสุภลักษณ์เข้าใจว่านางประทุมวดีสิ้นชีวิตแล้ว นางสุภลักษณ์เศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมาก และคร่ำครวญถึงนางประทุมวดี จากนั้นได้สั่งความไปที่วานรซึ่งอาศัยอยู่ที่นั่นว่า หากโสวัตกุมารติดตามมาขอให้ช่วยบอกข่าวด้วย แล้วนางก็อุ้มพระโอรสของนางประทุมวดีเดินทางต่อไปจนถึงวิมานของนางเทพธิดาซึ่งล้อมรอบด้วยสระน้ำกรด นางสุภลักษณ์ร้องบอกเข้าไปว่าจะขออาศัยอยู่ด้วยแต่จนใจที่นางไม่สามารถข้ามลำธารน้ำกรดเข้าไปได้ด้วยบุญญาธิการของพระโอรสทำให้ร้อนถึงพระอินทร์ต้องมาเนรมิตสะพานแก้วให้นางข้ามไปถึงวิมานได้อย่างปลอดภัย นางสุภลักษณ์เล่าเรื่องราวของตนให้ฟังนางเทพธิดามีความสงสารจึงสัญญาเป็นพี่น้องกันและช่วยเลี้ยงดูพระโอรสอยู่ที่วิมานนั้นกล่าวถึงท้าวมัทราช กษัตริย์แห่งเมืองมัทราช เทวดาดลใจให้เสด็จออกประพาสป่าพบนางประทุมวดีนอนสลบอยู่ตรวจดูพบว่าถูกงูกัด จึงให้หมองูแก้ไขจนนางฟื้นขึ้น ท้าวมัทราชประสงค์จะได้นางเป็นมเหสีแต่นางอ้อนวอนขอให้เลี้ยงดูนางไว้เป็นธิดา ท้าวมัทราชทรงยินยอมและพานางกลับไปยังเมืองมัทราช กล่าวถึงทางด้านโสวัตกุมารซึ่งกำลังขี่ม้าเหาะข้ามธารน้ำกรดเข้าไปถึงวิมานของนางเทพธิดาที่นางสุภลักษณ์อาศัยอยู่ ม้าต้นทูลยุให้โสวัตกุมารเข้าหานางเทพธิดา กระทั่งได้นางฟ้าบริวารเจ็ดนางที่เฝ้าประตูวิมานเป็นชายา และออกตามหานางประทุมวดีต่อไป จนไปเจอกับครุฑ ที่กำลังจับพญานาคก็มีใจสงสารจึงยิงธนูให้ครุฑตกใจยอมปล่อยพญานาคฝ่ายพญานาคสำนึกในบุญคุณจึงพาโสวัตกุมารลงไปยังเมืองบาดาลแล้วยกธิดาให้เป็นชายา อยู่ในเมืองบาดาลได้ระยะหนึ่ง โสวัตกุมารก็ลาพญานาคและธิดานาค ออกตามหานางประทุมวดี และท่องเที่ยวไปยังจนถึงเมืองมัทราช พบนางปทุมวดีบวชเป็นฤาษี จากนั้นโสวัตกุมารก็รับชายาทั้งสี่คือ นางประทุมวดี นางสุภลักษณ์ นางนาค นางเทพธิดา กับโอรสทั้งหกที่เกิดจากนางประทุมวดีและนางสุภลักษณ์กลับไปครองราชสมบัติในเมืองพรหมกุฏสืบต่อจากพระบิดา